อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะ ได้เวลาแล้วผมก็จะมาจับชุดคัดสรุปล่างให้สมาชิกได้รับชมกันนะเหมือนทุกๆงวดนะครับก่อนหวยออกนะครับ ใครที่รอชุดสรุปล่างนะครับก็เข้ามารับชมกันได้นะสมาชิกนะช่วงนี้ก็เป็นหน้าเทศกาลสงกรานต์นะฮะใครที่กลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมพี่เยี่ยมน้องที่ต่างจังหวัดนะครับก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะฮะร้อนๆนะฮะก็ จอด ครับ จอดปั๊ม แวะ นะครับล้างหน้าล้างตากันนะสมาชิกนะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ก็ นะครับระมัดระวังตัวนะรักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะครับใครที่ นะครับขับรถขับลานะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากแอดทอนนะครับ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะทั้งไปทั้งกลับนะสมาชิกนะช่วงสงกรานต์ทุกๆท่านนะครับ อ่ะก่อนที่จะไปดูชุดสรุปล่างนะฮะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมมาด้วยช่องแอดทอน นะครับนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยอ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเอง นะรวมทั้งชุดสรุปนี้ ถ้าไม่ชอบมองผ่านได้เลยนะสมาชิกนะทำสูตรตามสูตรนะครับ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูนะ ชุดนะครับชุดสรุปล่างนะฮะมา หาดูสูตรเก่านะมาดูสูตรเก่าเดินต่อ นะเป็นสูตรเก่าสูตรนี้ผมเคยทำลงให้แล้วนะสมาชิกนะ เคยทำลงให้ตั้ง ตั้งนานแล้วแหละ นะครับ <coughs> เคยทำลงให้แต่มันเป็นเลขสามตัวนะครับผมไม่ถนัดผมก็เลยหยุดนะ <laughs> ฮะผมก็เลยหยุด แล้วมันก็มันก็อะไรนะ มันก็หลุดด้วยมันหลุดงวดหนึ่งผมก็ นะครับไม่อยากจะทำลงให้นะพอหลุดแล้วมันก็มาเดินต่อสมาชิกนะอ่ะ จากสิบห้างวดอ่ะเข้าสิบสี่งวดหลุดไปงวดหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆเป็นสูตรเก่านะสมาชิกนะเคยทำลงให้แล้วผ่านตามาแล้วเดี๋ยวงวดนี้ผมก็จะใช้นะสูตรนี้นะสมาชิกนะ ครับผมก็จะใช้สูตรนี้ใช้จริงเลยนะครับ มันเป็นสูตรเก่าด้วยเอามาดูนะเลขสามตัวมาหนึ่งตัวนะแปดเก้าศูนย์นะงวดแรกพอดอกห้าแปดนะพอดอกห้าแปด เป็นสูตรล่างมาได้ทุกหลักนะฮะ มาที่เลขแปดฮะงวดนี้ที่หลักหน่วยล่าง มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ เอามาต่อกันงวดที่สองงวดที่สองเลขเด่นสามตัวมาหนึ่งตัว นะครับได้สองสามสี่นะครับพนออกสี่เจ็ดนะ ก็ สำหรับตัวผมแอดทอนนะครับ ไม่ค่อยชอบทำสูตรประเภทนี้นะครับเป็นเลขเด่นสามตัวเนี่ยนะส่วนมากผมจะทำแค่สองตัวอย่างสูงสุดนะ ผมจะชอบวัดดวงนะฮะถ้าใคร ถ้าใครถ้าใครตินะครับถ้าใครติว่ามันเป็นเลข เลขเยอะนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะฮะส่วนมากผมจะไม่ค่อยทำลงสูตรแบบนี้เคยทำเคยทำลงสูตรนี้เคยทำลงแน่นอนในช่องนี้นะครับใครที่ติดตามเพจ นะครับแต่ สามตัวก็ไม่ชอบทำ <laughs> มาทำทำให้ดูถึงจะเข้าไม่เข้าก็ ก็งดก็เลิกทำอะไรประมาณนี้นะครับเพราะผมไม่ชอบนะเลขสามตัวนะ <laughs> เป็นไม่รู้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ชอบวัดดวงตัวเดียวกับสองตัวมากกว่านะครับ เอามาต่องวดที่สามสูตรได้หนึ่งสองสามนะผลออกเก้าสองครับ เลขสอง ครับก็มาที่ <coughs> หน่วยล่างถูกงวดที่สาม งวดที่สี่ฮะสูตรได้หกเจ็ดแปดนะครับผลออกแปดศูนย์ แปดเข้ามาที่หลักสิบล่าง ถูกงวดที่สี่ เอามาต่อกันงวดที่ห้างวดที่ห้าสูตรได้สี่ห้าหกผลออกห้าห้าเลขห้า ก็มาที่สิบหน่วยล่างเลยสอง ถูกสองตำแหน่ง อ่ะงวดที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะงวดที่หกฮะงวดที่หกสูตรได้เก้าศูนย์หนึ่งผลออกเจ็ดสามเนี่ยสูตรเนี่ยมันหลุดนะโอ้ยงวดเนี้ยมันหลุด งวดนี้หลุดนะสมาชิกนะ แต่สูตรมันเดินสิบยาวๆเลยนะสิบห้างวดนะมันหลุดงวดนี้ก็เหลือสิบสี่นะครับ ตามสถิตินะครับ ก็หลุดผิดนะสมาชิกนะผิดนะงวดนี้อ่ะพอหลุดแล้วงวดที่ผ่านมาสูตรได้เจ็ดแปดเก้าครับมันออกเก้าเก้าเก้าหลังจากหลุดแล้วก็มา ครับ <coughs> ก็มาครบเลยครับ อ่ะ งวดที่ถึงนี้ เลขตัวไหน ถูกเลขตัวไหนไปดูกันนะสมาชิกนะตามสูตร นี่ฮะเคยเห็นแน่นอนฮะสำหรับสูตรนี้ผมลงให้นะครับ ง่ายๆเลยนะฮะนำหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งมาบวก <coughs> เลขสี่คงที่แค่นั้นแหละฮะ ง่ายๆสูตรนี้ผมเคยทำลงให้ตั้งนานแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นสูตรเก่า เก้าบวกสี่นะครับลงท้ายเลขสาม สามบวกหนึ่งก็ได้สี่ สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้าอ่าผมใช้จริง นะสมาชิกนะสามสี่ห้างวดนี้ นะครับสมาชิกชอบตัวไหน จัดไปนะสามสี่ห้านี่ฮะ ถ้าสามสี่ห้านี่ผมวางไว้ที่หลักสิบล่างนี่ฮะผมเขียนไว้แล้ว สามสี่ห้า มาจากกับสองหกแปดนะสองหกแปดนี้ผมวางไว้ที่หลักหน่วยนะครับตามสูตรนะอันนี้ผมเอาตามสูตรนี้เลยนะถูกผิดก็ว่างไปตามสูตรมีสูตรนะครับไม่ใช่ว่าผมมั่วแล้วไปจับให้นะฮะส่วนมันจะมาหรือไม่มาเนี่ยนี่แหละมันมีปัญหา ฉะนั้นสมาชิกถ้าให้ให้ให้ดูที่สูตร ให้ดูที่ตัวเลขพูดง่ายๆตัวเลขงวดนี้มันได้แบบนี้ นะครับ อันนี้พูดถึงชุดเต็มนะผมจับชุดเต็มให้ล่างนะฮะ <coughs> อ่ะสามสี่ห้าห้างวดนี้ ชอบตัวไหนเนาะสมาชิกเนาะไม่รู้จะ มันต้องมีตัดออกตัวหนึ่งละฮะมันเยอะผมต้องบอกนะไม่อยากจะทำลง <laughs> ถ้าตัดผิดก็กลับขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะวันนี้จำเป็นต้องตัดละตัวหนึ่งสามสี่ห้านี่นะฮะถ้ามันมานะถ้าตามสูตรถ้ามันมานะ กลัวตัดผิดเด้ <laughs> เอาสูตรเก่ารีไซเคิลลงให้งวดนี้ นะ จอที่สิบหกทับ มา ทับสี่ทับหกหกอ่ะ อ่ะ พอตัดสี่ออกก่อน <laughs> สามกับห้าแต่ผมจับหมดนะผมจับหมดนะ อันนี้ตัวคือตัวผมที่ผมไม่ชอบแค่นั้นเองสี่อ่ะนี่ฮะผมจะมาจับในนี้เลย อ่ะสมาชิกนะก็จับหมดนี่แหละเก้าชุดนะครับ อ่ะมาลองจับดูนะสมาชิกนะ สามสองสามหกสามแปดนะเก้าชุดนะ สามสอง สามหก สามแปดนะ สี่สอง สี่หก สี่แปดนะ ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด อ่า สมาชิกคิดเห็นเป็นประการใดเนาะ ชอบบ่เนาะ <laughs> ชอบเหมือนผมบ่เนาะนะฮะถ้าชอบก็จัดไปนะอ่างวดประจำวันที่สิบหกทับ สองทับ อุ้ย ทับสองอะไรทับสี่โอ้ตายจะบ้าตายกูไปคิดอะไรวะเนี่ยโอ้โทษทีฮะ <laughs> สิบหกทับสี่ทับหกหก <laughs> ทับสองไปนะ อ่ะช่องนะช่อง <coughs> ช่องแอดทร นักคำนวณนะ แอดทร อ่า นักคำนวณอ่ะสมาชิก ชอบก็ว่ากันไปนะไม่ชอบก็มองผ่านนะสมาชิกนะ เก้าชุดนี้นะฮะแต่ผมจะเน้นให้ก่อนนะสมาชิกนะ เน้นให้ก่อนใครที่ชอบเหมือนผมนะก็จัดไปใครไม่ชอบเหมือนผมก็มองผ่านนะ ผมชอบที่ตัวนี้ฮะห้าสอง นะครับ ห้าสอง สามหก นะครับสามหกห้าแปด ครับแล้วก็ <coughs> สามสอง นี่ฮะผมชอบหนึ่ง สอง สาม สี่ผมชอบสี่ชุดนี้นะ ถ้าสมาชิกไม่ชอบเหมือนผมก็สี่ สอง สี่ หก สาม แปด สี่ แปด ห้า หกนะผมชอบแค่สี่ชุดนี้เดี๋ยวผมก็จะนำสี่ชุดนี้นะครับไป นะ ไปรวมกับชุดนะชุดสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างอีกทีหนึ่งนะสมาชิกนะ นะครับ ทีนี้มาดูตัวเจาะเด่นนะฮะสมาชิกนะเด่น ตัวเด่นผมคือสามกับห้านั่นเองนะสมาชิกนะ สามกับห้ามาไม่มาก็ ไม่รู้ แต่มันติดดับเห็นติดดับกันเยอะอยู่นะฮะ ผมก็ทำตามสูตรนะสมาชิกนะถึงจะดับก็ก็เอาตามสูตรนี่แหละถ้ามันไม่มาผมก็ไม่รู้นะฮะสมาชิกนะ นะ อ่ะก็ตามนี้เลยนะครับ ตัวเด่นสามกับห้านะครับ นี่ฮะ ผม เอาตามสูตรนี้เลยผมผมจะวางถูกไหม ผมจะจับถูกไหมสามกับห้าถ้าใครไม่ไม่ชอบสามกับห้าก็สี่ฮะนี่ฮะนะสมาชิกนะก็ตามนี้พอตามสูตรนี้เลย ฮะ อ่ะถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ ทำตามสูตรอันนี้ก็คือชุดสรุปล่างนะ อ่ะพรุ่งนี้นะจะเป็นสูตรไหน ต่อ ฮะก็ ครับฝากติดตามกันด้วยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้เดี๋ยวผมมาสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างให้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ